โอ้เละเป๊ะนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ พามาดูรถปั่นนานะครับวันนี้มีงานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานอีกทีนะครับ ตามตู้ไว้ก่อนครับช่วงนี้ นี่ครับนานๆจะมีงานนะครับ ช่วงนี้ก็จะล้างเก็บมารถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ดูสีแจ่มๆหน่อยนะครับช่วงนี้ เอ๊ะมาน่าจะมา2 คันนะครับน่าจะมาสอง เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ โอ้เสียวรถครับรัดยางด้วย อันนี้หน้างานไม่รู้ที่ไหนนะครับตามตูดไว้ก่อนครับ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับสุวิทย์ คำสินนะครับช่วย กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ครับช่วงนี้ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ โอ้อันตรายแท้คนละอย่าง ก็ช่วงนี้กระจกก็ไม่ได้เก็บตรงกันนะครับ บางบานก็หลุดมั่งอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวจะถอดมาเช็ดซะหน่อยครับ จัดทรงใหม่นะครับ อาจจะไม่เสียงรถมันนะครับวันนี้ขี่รถอยู่นะครับ ขี่มอไซค์ ไปกันเลย นี่นะครับแถวบ้านผมนะครับหันคานะครับดูป้ายหันคาสุพรรณบุรีวัดสิงห์นะครับ ใกล้ๆครับเขตติดต่อครับ แต่ที่ผมอยู่นี่หันคานะครับอำเภอหันคาจังหวัดตำบลหนองแซงนะครับ อ๋อ เลี้ยวละทางสะพาน วันนี้ผมมารถผิดคันนะครับเอารถคาร์ดมานะครับ ก็เลย จะลำบากหน่อยนะ โอ้ ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูครับ ทำได้อยู่แล้ว โอเคครับไป สองคันครับ โอ้เละเป๊ะนะครับ ยังไงก็เละครับดินเขาเละอยู่แล้ว โอ้ยคันไปนู่นเลย โอเคครับครบแล้ว สองคันแล้วครับ เนี่ย วันนี้ก็นิ่มๆนะครับประมาณ10 ไร่เอา ประมาณ10 ไร่นะครับ โอ้ขอจะเว้นรอบริมไว้ปั่นที่หลังมั้งเนี่ย น้ำก็แค้นๆนะครับผมว่า เนาะ แต่ก็ตี จมไปเลยครับอย่างงี้ ถือว่าตียากนะครับเป็นล้อลูกเกี่ยวนะครับ เป็นล้อลูกเกี่ยววิ่ง ก็ถือว่า น้ำไม่ใช่พื้นเรียบนะครับ โอ้ ขนุนปั้นคกยังไง น้ำไม่ค่อยมีด้วยครับ โอ้ หนักเอาเรื่องหนักเอาเรื่อง ตอนนี้เสียงนิ่มๆนะครับไหลท่อ ไม่นานมาก ก็ น่าจะปั่นเกียร์หนึ่งนะครับ หรือโลสี่ก็ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวดูเกียร์เอา อันนี้ L50 นะครับ รุ่นช้างศึกนะครับ รุ่นที่มีสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็มี ตัวคิ้วบังโคลนนะครับด้านข้างของบังโคลนให้ครับ นะครับ มีคิ้วนะครับ ตัวนี้รุ่นช้างศึกนะครับ L50 ครับ นิ่มๆกันเลย ว้าว เละครับข้างๆที่จะเละเลย อันนี้ไปนิ่มๆเลยนะครับ ไปแล้วมาแล้วโอ้ ดูสังเกตนะครับดูสังเกตดินนะครับเป็นล้อรถเกี่ยวนะครับ โอ้ เหมือนจะตีเกียร์หนึ่งนะครับ เนี่ย คันโน้นก็เก็บเล็มอยู่นะครับ อ่ะ มาดูอีกคันนี้มั้งครับ ท่อดังนะครับ คันโน้นท่อเงียบๆนะครับคันโน้น มาดูคันนี้มาครับ โอ้ คันนี้เหมือนจะใช้รอบเครื่องเยอะกว่าคันนู้นนะครับ ตีเกียร์หนึ่งเท่ากันนะครับ ตีง่ายครับนายอย่างนี้ เละ เนี่ยแบบสบายๆนะครับ ถ้าเรียน control เป็นๆก็ประหยัดน้ำมันนะครับอย่างนี้ เดี๋ยว ดินเละมากครับ แดดร้อนมากครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ สุวิทย์ ค้ำสินนะครับ โอ้นกกระยางเพียบเลยครับ ไม่ค่อยมีลมนะครับแถวนี้ สบายสบายตี นานๆจะมีงานสักที เดี๋ยวก็เกี่ยวรุ่นนี้ก็น่าจะมีงานเยอะแล้วครับงานยงงานย่ำน่าจะเข้านะครับ ถ้างานย่ำเข้าก็จะมีคลิปดูเยอะนะครับผมไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปด้วยนะครับ อีกคันนี้นะครับที่ ว่ามีเสียงเทอร์โบนะครับ ผม ไม่ได้ติดเทอร์โบนะครับ แค่ทำเอานะครับแปลง ตรงคอท่อเอานะครับ ฟังเสียงครับ เสียงจะฟิวๆนะครับ มีหลายคนบอกว่าพี่ทำคลิปรีวิวให้ดูหน่อยได้ครับเดี๋ยวว่างๆกันครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยครับ เดี๋ยวจะสอนทำนะครับ แต่เหล็กที่บ้านไม่มีครับก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ก็ชิวๆตีง่ายครับไม้นี้ ไปแล้ว เละเปรต โอเคครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ติดตามคลิปหน้าเลยครับ ฝากช่องด้วยนะครับสุวิทย์ คำสินนะครับ โอเคครับผม